เอาเอาเป็นไงเป็นไง เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาเอาเข้าไป โชว์ความแรงของหน้าร็อกโคหน่อยเอาเข้าไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดียว เกือบแล้วต้นปาล์มแม่เจ้า ดีนะมึงหักพวงอะไรทันนะเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโหดจริงๆแปลงนี้ทำไมไม่ถมครับเนี่ย ดูต้นปาล์มด้วยโชเฟอร์ หน้าล็อกโก้กูเปลี่ยนมาเป็นหมื่นมึงอย่าให้มันพังอีกนะเว้ย เกือบไปแล้วหน้าล็อกโก้ ไม่ติดแล้วแหละตรงเนี้ย อ่าได้แล้วไม่เป็นไรหรอกช้าๆได้แล้ว รอดตายแล้วครับ ก็ย้ำอีกทีคลิปนี้เป็นการใช้งานจริงนะไม่ใช่ตัวแสดงแท้ โอ้ฟรีฟรี อ๋อ โหจริงๆแปลงนี้ แปลงปราบเซียน แปลงนี้ยังใจเรือแล้ว โอ้ยดูสภาพแม่เจ้ากาแคต้อง คิดแพงแน่เลยเนี่ยแบบนี้ โอ้โหจริงๆขับโดยโชเฟอร์หนุ่มนะเดี๋ยวดูหน้าคนขับหน่อยว่าเป็นยังไงนะ ก็ความรู้สึกการขับขี่เป็นไงบ้างครับ โอ้ลิ้นปัด ใช้หมดอะไรครับเมื่อกี้
ยิงหมดแล้ว
ยิงหมดทุกฟังก์ชันนะ โอ้ย ใช้เกียร์กี่ครับเมื่อกี้เกียร์กี่ มากุ้มกับกุ้มกับอยู่ด้วยนะ
รอบหน้า
รอบหน้าต้องให้รีโวสีขาวมาแล้วนะ ดูสภาพเละครับแปลงนี้ เละจริงๆนี่ครับใส่หน้าโลโก้แล้วแรงขึ้นใช่ไหมเนี่ย แรงเท่าเดิม โอเค
สนุกไหมลูก
บอกได้คำเดียวคลิปนี้นะ
เอาตังค์มาจากไหน
โคตรโหดนะ อ้าวเวรแล้วกุญแจละ
คุณเจอยู่น้อง
เอาถ่ายหน่อยเดี๋ยวเรามาพูดถึงความรู้สึกเมื่อกี้มั้ง
มันไหมป๊าป๊า
บอกได้คำเดียวนะ
น้อง
โชเฟอร์นี่ขับได้ฝีมือชิบหาย
มันไหม มันมากไหม
เดี๋ยวพูดคุยกันในรถสักเล็กน้อยนะเมื่อกี้หลังจากที่รีโวขึ้นจากน้ำแล้วนะ
มันมากเลยใช่ไหม เอา ดำน้ำ เอาดำน้ำป๊าป๊านี่บอกว่าดำน้ำสนุกไหม
ดำน้ำเลย
สนุกมากไหม
แล้วดูมัน
สนุกมากป๊าป๊าดำน้ำสนุกมากเลย
ก็คือ
เอาใช่ใช่ใช่ทะเลเลยเหรอลูก
ต้องใช้สมบูรณ์ถึงสองคันกันเลยทีเดียวเชียวนะในการบรรทุกปลาแปลงนี้
ไปเลยป๊าป๊า ไป ไปสิ
เดี๋ยวรถมา ก็คือมันทุกเต็มไม่ได้นะจมนะ ขนาดลงไปยังจะจมแล้ว
โอ้โห ไปเลยล้วง
ดิวรถหนักนะแต่ว่าโอ้โหแบบ
ไปสิล้วงคันนั้นไม่มาถึง
ไปไหนรถมา บ้าเบอแบบโคตรมันมากเลยนะเมื่อกี้ อี พี แรกเนี่ย ดีแม็กไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ได้วาดลวดลายเยอะนะแต่รีโวมาเนี่ยบูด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 เลย
วาดก็ไม่ได้ถ่ายไง วาดแล้วแต่ไม่ได้ถ่าย
วาดแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายนะเพราะยกใส่เอง
แถวนั้นวาดอยู่ไม่ได้ถ่าย
บอกว่าแล้วใส่หน้าโลโก้แล้วจะแรงขึ้นนะครับโอ้โหแบบแรงจริงนะของเขาดีจริงหน้าโลโก้เนี่ย
เหรอ
โชเฟอร์บอกไม่ได้ไม่ได้หน้าโลโก้นะ หน้าโลโก้กูเกือบหายไปครึ่งหนึ่งแล้วเมื่อกี้แบบนิดเดียวต้นปาล์มโหใจหายแวบเลย
คนนี้ก็ลงสนามบอย
มือมือหมื่นกว่ากันเลยทีเดียวเชียวนะเป็นหมื่นนะหน้ารถโค้เนี่ยไม่ถูกถูกนะเนี่ย
หมื่นยังไงล่ะคะ
เป็นหมื่นเลยนะราคาหลักหมื่นนะเอาง่ายๆ โอ้โห แบบสุดยอดจริงโชเฟอร์ อยู่ข้างหลังนะฉูดกระฉูดอูดอาด เป็นไงบ้างดีแม็กเมื่อกี้ diff lock หลุดไหมสัมภาษณ์
ไม่หลุด
หน่อย พอดีผมยก
ไม่หลุดเพราะไม่ได้สับสาม ไม่หลุดเพราะว่ามันไม่เกินสามพันรอบไง
ก็คือ มันมันไม่เกินความเร็วที่เขากำหนดนะสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะหลุดเอง
เออ อืมนี่ไม่เกิน
นะแต่ของโชเฟอร์น่าจะเกินเมื่อกี้ <laughs> ไม่หลุดเหมือนกันนะ
หลุดไหม ของมันไม่หลุดเด็ดขาดแค่นั้นน่ะ
เหนียวหนึบนะก็หลุดตอนเดียวคือพัง
เออก็ว่าอยู่แหละ
โอ้โหแบบ สุดยอดนะโตโยต้าบอกแล้วทั้งได้ทั้งคู่นะครับนี่โชเฟอร์หนุ่มเนี่ยมันจะถนัดโตโยต้าแต่ผมเนี่ยถนัด ไอ้ตัวนี้นะครับ
ส่วนฉันไม่ถนัดอะไรเลย
เอาง่ายๆก็คือผมถนัดทั้งคู่นะรู้รู้จังหวะทั้งคู่เลยไม่ค่อยซีเรียส
แต่คันนี้ถ้าเราเริ่มรู้จังหวะแล้วคันนี้
แต่โชเฟอร์สาวเนี่ยมันไม่ถนัดคันนี้มันไปถนัดคันนู้นส่วนมากโชเฟอร์หนุ่มกับโชเฟอร์สาวเนี่ยมันจะถนัดรีโว นะครับ
ไม่แต่ว่าคันนี้รู้แล้วตอนนี้ประมาณสองมันรอบมันอยู่ประมาณสองพันนิดๆท่านั้น
ใช่เรี่ยวแรงจะอยู่แถวนั้นใช่ไหม
เออสองพันนิดๆตอนนี้รู้แล้วสองพันประมาณสองพันแหละถ้า ถ้าเกินจากนั้นก็คือมันมันไม่ค่อยนั้นแล้วถ้าตกต่ำกว่านั้นก็ไม่ได้ ประมาณนั้นแหละ
โอ้แรงดีจริงๆนี่สองพันสิบแปดนะร็อกโก้สองพันสิบแปดของเราเอง แม่งโคตรแรงอะ
ร็อกโคพูดได้เต็มปากแล้วร็อกโค
หน้าร็อกโก้นะโอ้เปลี่ยนชื่อมันเลยโคตรเท่นะบอกได้เดียว
<laughs>
ยิ่งเข้ากล้องยิ่งเท่นะโอ้ใครจะเปลี่ยนนะผมบอกได้คำเดียวคุณกำตังไว้หลายหมื่นเลยถ้าจะเปลี่ยนหน้าเนี่ย <laughs> ไม่ถูกนะครับ
สีเทาสามสิบเลยพี่ สีเทาสามสิบใบอ่ะ
ไม่ไม่ถูกนะบอกได้คำเดียวคุณลองไปถามดูตามในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะหน้าล็อกโก้เนี่ยไม่ถูก โอเคน่ากี่นาทีแล้ว
หกห้ากว่า
โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าจะได้รับความมันในการ รับชมนะ นานๆจะได้เห็นคลิปมันๆแบบนี้ทันทีนะ เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม